สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเข้าใช้งานแอป Streaming ผ่านทางเครื่อง PC นะครับหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเอง จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพื่อนๆท่านหนึ่งนะที่ถามกันเข้ามา ซึ่งก็ถามมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นเดือนแล้ว ซึ่งผมเองก็ลืมเนาะ ก็เลยคิดว่า ผมจำได้แล้ว เดี๋ยวผมมาทำเป็นคลิปสอนละกันนะครับ เป็นวิธีการเข้าใช้งานแอป Streaming ผ่านทางเครื่อง PC นะครับ เครื่อง PC โน้ตบุ๊กหรือว่าบางทีเราอาจจะเข้าผ่านทางแท็บเล็ตก็ได้ เข้าผ่านทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีบางทีที่ตัวแอปนะครับเกิดเซิร์ฟเวอร์ล่มอย่างนี้ เราไม่สามารถที่จะเข้าผ่านแอปได้ เราก็สามารถที่จะเข้าผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ หรือว่าผ่านทาง PC ละกันนะครับ ของแอป Streaming นะ โอเค ไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ทำจากแท็บเล็ตนะครับ ตอนแรกว่าจะใช้คอมทำว่าจะใช้โน้ตบุ๊กทำแต่ว่าด้วยความที่ฝีมือในการใช้คอมหรือใช้โน้ตบุ๊กของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนมากๆเลยนะครับ หลังจากที่มาใช้พวกแท็บเล็ตมาใช้โทรศัพท์จนติดมือไปแล้ว จนลืมไปแล้วนะครับว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยใช้ยังไง <laughs> หรือว่าคอมพิวเตอร์ใช้ยังไงนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมมาสอนในแท็บเล็ตดีกว่านะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมก็จะเข้าใช้งานผ่านทางแท็บเล็ตนะครับ โดยจำลองให้เป็นเหมือนกับ PC หรือว่าโน้ตบุ๊กเลย ดังนั้นนะครับหน้าจอของแอป Streaming ก็จะเหมือนกับใน PC แล้วก็เหมือนกับในโน้ตบุ๊กทั้งหมดเลยนะครับ โอเค มาดูดีกว่านะครับว่ามีวิธีการเข้าใช้งานยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์ settrade.com นะครับตามภาพนี้เลย ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจพิมพ์นะครับเลื่อนลงมาตรงรายละเอียดคลิปนะ สามารถกดเข้าไปตามลิงก์นั้นได้นะครับ ก็จะปรากฏหน้าเว็บตามภาพนี้เลยนะครับ ให้เรากดไปที่เข้าสู่หน้าหลักของ settrade.com หรือว่าเข้าสู่เว็บไซต์ของ settrade.com ก็ได้นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ settrade.com แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ Login ตรง Streaming ตรงนี้นะครับ มุมขวาตรงนี้ ตามลูกศรที่ชี้เลยนะครับ เว็บไซต์ก็จะดึงเรามาที่หน้าโปรแกรม Streaming นะครับ ให้เราทำการเลือกโบรกเกอร์ที่เราไปเปิดพอร์ตไว้นะ แล้วก็ใส่ username แล้วก็ใส่ password สำหรับ username แล้วก็ password นะครับ ก็จะเป็นเลขบัญชีในการซื้อขายหลักทรัพย์ของเรานะครับ ที่เราไปทำการเปิดกับทางโบรกเกอร์นะ เราก็จะได้เป็น username มานะครับ แล้วก็จะได้เป็นรหัสนั่นเองนะ เมื่อเราเลือกโบรกเกอร์แล้วก็กรอก username กับ password เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ login ตรงปุ่มสีฟ้าอันนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ Open Streaming เราก็จะเข้ามาสู่หน้าโปรแกรม Streaming บน PC นะครับ ให้เรากดโอเคตรงนี้ไปให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อทำการเข้าสู่โปรแกรมแบบสมบูรณ์แบบนั่นเอง ตอนนี้เราก็จะเข้ามาสู่หน้าหลักของโปรแกรม Streaming บน PC แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับในโทรศัพท์นะ ก็จะเป็นหน้าแรกของแอป Streaming นะครับ ก็คือหน้าอันนี้ ซึ่งเราก็สามารถพิมพ์รายชื่อหุ้นเพื่อดู Bid Offer Volume อะไรต่างๆ ได้จากตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะไปพิมพ์ตรงอันนี้ก็ได้นะครับ ตรง Quote นะ ที่มันจะคล้ายๆกับของในโทรศัพท์เลยนะครับ ตรงนี้ ส่วน Portfolio นะครับก็จะอยู่ตรงปุ่มนี้ให้เรากดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นพอร์ตหุ้นของเราหมดเลยนะ ก็จะแสดงเหมือนกับในโทรศัพท์ทั้งหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่าของโทรศัพท์อะแสดงเหมือนกับใน PC แบบนี้ทั้งหมดเลยนะ เพียงแต่ว่าเขาย่อขนาดให้ไปอยู่ในโทรศัพท์นั่นเองนะครับ ถ้าเราจะดูหุ้นแบบรายตัวนะครับ ให้เรากดมาที่ปุ่ม Quote อันนี้นะครับ เหมือนกับในโทรศัพท์นั่นแหละ มันก็จะแสดงให้เห็นถึง Bid Offer อะไรต่างๆนะครับ โดยเราสามารถพิมพ์รายชื่อหุ้นต่างๆ ได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดค้นหาได้เลย แล้วก็สำหรับผู้ที่ชอบดูกราฟเทคนิคนะครับ ในแอป Streaming ก็มีกราฟเทคนิคให้ใช้เหมือนกันนะ โดยเรามากดที่ Technical อันนี้นะครับ ซึ่งกราฟเทคนิคอันนี้นะครับ เราก็สามารถใช้ได้เหมือนกับในแอป Streaming ทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถที่จะวาดกราฟก็ได้ ใส่ indicator ก็ได้ หรือว่าจะปรับแต่งอะไรก็ได้นะครับ เหมือนกับในแอป Streaming ทุกอย่างเลยนะแต่อย่างไรก็ดีนะครับ ในส่วนของกราฟเทคนิคเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนขยายของแอป Streaming นะครับ มันก็จะมีให้ใช้เป็นบางโบรก บางโบรกก็จะไม่มีให้ใช้ ถ้าโบรกไหนที่มีให้ใช้นะครับ เราก็จะสามารถเข้ามาใช้กราฟเทคนิคได้ แต่ถ้าโบรกไหนที่ไม่มีให้ใช้นะครับ เราก็จะไม่สามารถเข้ามาใช้ฟังก์ชันกราฟเทคนิคในแอป Streaming ได้นะครับสำหรับฟังก์ชันซื้อขายนะครับ มันก็จะอยู่ข้างล่างอันนี้นะครับ ตรงกรอบสี่เหลี่ยมที่ผมตีให้ดูนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถซื้อขายไปด้วยดูกราฟไปด้วยก็ได้ หรือว่าเราจะซื้อขายไปด้วยดู Bid Offer ไปด้วยก็ได้นะครับ เรากดตรง Market ดูก็ได้ กดตรง Portfolio แล้วก็ซื้อขายก็ได้ กดตรง Quote แล้วก็ซื้อขายก็ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีกว่าในแอป Streaming ที่เป็นของมือถือมากๆเลยนะครับ ถ้าเราใช้บน PC นะส่วนใครที่ติดใจฟังก์ชัน DCA บนแอป Streaming ในมือถือนะครับ ใน PC ก็มีให้ใช้นะ โดยเรามากดที่ฟังก์ชัน DCA อันนี้นะครับ ก็จะมีรูปแบบการใช้งานเหมือนกับในโทรศัพท์หมดทุกอย่างเลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม Streaming นะครับ ผ่านทาง PC ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเข้าทางเว็บไซต์ settrade.com ก็ได้ หรือว่าจะเข้าผ่านทางเว็บไซต์ของแต่ละโบรกเกอร์ก็ได้นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกเข้าทางไหนก็ได้นะ สามารถเข้ามาใช้งานโปรแกรม Streaming ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ผ่านทางแท็บเล็ตก็ได้ หรือว่าจะใช้ผ่านทางคอมพิวเตอร์ หรือว่า PC หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้เช่นกัน ส่วนสำหรับใครที่จะใช้ในแท็บเล็ตนะครับ แนะนำให้ไปตั้งค่าตรงเว็บไซต์ให้เป็นเดสก์ท็อปก่อนนะ ไม่งั้นเวลาเราเข้ามานะครับ มันก็จะมีหน้าตารูปร่างเหมือนกับในแอป Streaming ในโทรศัพท์เป๊ะๆเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือรายชื่อของโบรกเกอร์ที่ให้บริการดูกราฟเทคนิคผ่านทางแอป Streaming นะครับ โอเคครับสำหรับวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม Streaming ผ่านทาง PC ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ